อันนี้ถือว่าเป็นบั้งไฟของช่างโฟนะคะ
มีต้มปลา กันแล่มือละเนาะ ไปไสวะ
อะไร
พร้อมแล้วครับ บั้งไฟล้านอัดมือครับ ไฟล้าน ไฟล้านอัดมือ อัดมือ สูตรมือสุกครับ ใส่ซ่าพร้อม จวดจาด
อู้ ล็อกหางไว้บักอย่างเนี่ย
ขึ้นชัวร์ครับ บั้งนี้ครับ รับประกันครับ
เบิ่งมันมัดเนี่ย
มีการรับประกันพร้อมนี่มื้อนี้
รับประกัน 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 แต่ว่าถอยห่าง <laughs> รับประกัน แต่ว่าถอยห่างครับ เปล่าเด้อ จับเวลาเนี่ยผู้ใด พ่อจับเวลาด้วย
จับเวลาบ่มื้อนี้
โอ้โห จับเวลา
กูจะฟังบั้งไฟแห่งอยู่ไกล อย่าเฝ้า อย่าเฝ้า
ไม่หยัง กัด เอาไป เอาไป เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ เอา หนึ่ง สอง สาม
อีหยังคือมิด
จี้ไป
โอ้ย ตัวบ่ดี
โอ้ ตัวมือตั้งหลายไม่ได้
มือเปียกเนาะ บ่เข้าครับพี่น้องครับ ขึ้นชัวร์บั้ง
บ่ขึ้นนำผู้อัดเด้อวะ
ขึ้นชัวร์ ขึ้นชัวร์
ใส่สร้างเสาน่ะ จมบ้าเบ้อตกไปแล้ว
ย่านพญาเสาบ่ มหาเทพนี่พญาเสา บั้งไฟแตกเที่ยวพุ่น
ล้านเปอร์เซ็นต์ครับมื้อนี้
แตกติ แตกล้านเปอร์เซ็นต์
<laughs> อ๋อ พร้อมแล้วเว้ย
ไปแล้ว
พร้อมแล้วบาดนี้ โอ้ อยู่ไกลแท้ เจ้าของไฟแหม ไกลโพด นับ 10 <laughs> เอา จับเวลาเด้อ จับเวลาเนี่ย นับเนี่ย
เอาเลย
จับเวลา หนึ่ง สอง ไป แน่ <laughs> สาม สอง หนึ่ง ไปถึงที่หมาย ไป จวด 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 โอ้โห ลอย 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 โอ้ย คือลอย ลอยแฮงแท้ ลอยแฮงแท้ ลอย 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 ไหม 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 ลอย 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 โอ้ สาม สอง เป๊ะ โอ้โห รับประกันครับ ความขึ้น <laughs> จวด โอ้ เออ <laughs> โอ้ รับประกันนะวะ ได้เท่าใดเวลาน่ะ พอ 20 บ่ <laughs> พอ 20 บ่สัว <laughs> โอ้ พุ้นครับ หม่องลงครับ โอ้ ฝากติดตามไว้นะครับ ช่องคีย์สุ่มสตูดิโอด้วยครับ กดติดตามให้เป็นกำลังใจ พอได้ซื้อขี้มือขี้เกียร์ด้วยครับ <laughs> สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณหลายครับ